สวัสดีค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะพี่คะวันนี้น้องมีสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะสูตรของเราวันนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรไปดูนะคะ
แบบนี้ก่อนเลยนะคะเราจะใส่หนึ่งร้อยนะคะไปที่สี่ตำแหน่งนะและจะใส่ยี่สิบนะคะตรงห้องสามหมายเลขระหว่างกันนะคะพี่คะนี่หน้าตาสุดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเรา
จะลงทุนไปที่ไม้ละ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ กระดานนี้นะคะ ตัวเลขที่จะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่หมายเลขเดียวเท่านั้นก็คือหมายเลขศูนย์นั่นเองนะคะพี่คะโอเค เราไปดูกันเลยว่าสูตรนี้จะพาให้เราหาเงินได้หรือไม่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
โอเคไม้นี้ไม่มีตัวคูณนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะก่อนจะเข้าตั้งเป้าไว้ก่อนนะว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะพี่คะ
โอเค ลงไม้แรกที่หมายเลขสองนะคะ ลงไม้แรกที่หมายเลขสองนะคะ จ่ายมาที่ อ่า
มาที่หกร้อยบาทเห็นไหมคะเราลงทุนสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่ากำไรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทในไม้แรกนะขอดูไม้ที่สองค่ะถ้ายังบวกอยู่ก็กดต่อไปได้เลยนะคะถ้ายังบวกอยู่ก็กดต่อไปได้เลย อ่า ดูกันต่อนะคะ
โอเค ลงมาหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดก็จ่ายมาอีกแล้วนะคะสำหรับไม้ที่สองนะก็คือหกร้อยบาทนั่นเองนะคะ ไม้ที่สองจ่ายมาอีกหกร้อยบาทนะคะกำไรก็คือสองร้อยสี่สิบแล้วนะคะสองไม้แล้วนะสองไม้จ่ายมาสองร้อยสี่สิบแล้วนะ โอเค ขอดูไม้ที่สามค่ะ ขอดูไม้ที่สามนะคะพี่คะก่อนจะเข้าน้องตั้งเป้าไว้แล้วนะว่าจะเอาแค่ประมาณห้าร้อยพอ เออห้าร้อยพอกำไร เออห้าร้อยพอ มาดูไม้ที่สามนะคะ ยังไม่ต้องคูณสองไปไหนนะ ยังไม่ต้องคูณสองไปไหนนะ ลงมาที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ลงมาที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดโอ้โหสามหมายเลขจ่ายมาสองสี่ศูนย์นะ มันเอาคืนไป โอเค ถ้าสมมติว่าไม่บวกแบบนี้ใช่ไหม เราขออนุญาตคูณสองนะคะพี่คะ กดตรงนี้เลยนะคะ คูณสอง ทุนจะเป็นเก้าสี่ศูนย์นะ ไปดูว่าไม้นี้ เป็นไปดูว่าไม้นี้เราจะได้กำไรกลับบ้านหรือไม่นะคะพี่คะ โอเค มีตัวคูณหรือเปล่า ไม่มีตัวคูณนะคะ ขอให้ลงช่องคลุมหกหมายเลขไว้สองร้อยนี่หน่อยนะ อ่า ลงมาหมายเลขสามสิบสามค่ะ ลงมาหมายเลขสามสิบสามนะคะพี่คะ ลงมาหมายเลขสามสิบสามจ่ายมา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท เอาคืนมาแล้วนะ สองร้อยสี่สิบ ของเราเมื่อกี้ที่เสียไปเอาคืนมาแล้ว อ่ะทีนี้ขอกำไรนะ อีกหนึ่งไม้นะ ไม้เดียวไม้สุดท้าย ไม้เดียวไม้สุดท้ายนะคะ ไม้เดียวไม้สุดท้ายนะคะ เราจะเอาคืนนะพี่นะ อ่า สูตรนี้นะบอกเลยบอกแล้วนะคะ เสี่ยงน้อยมากก็คือมีเลขศูนย์เลขเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเสียนะ อ้าวลงมาหมายเลขหนึ่งนะคะ เห็นไหมจ่ายมาอีกแล้วสองร้อยสี่สิบนะ เห็นไหมสองร้อยสี่สิบนะกำไรนะพี่นะกำไรนะพี่นะ เห็นไหมสี่ร้อยแปดสิบแล้วนะในการตามคืนเป็นยังไงคะพี่คะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ตามมาได้เลยที่ไลน์แทงที่น้องให้ไว้นะ ไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่นก็ตามมาได้ที่เราได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ